เอาละครับ ต้นปีแบบนี้เนี่ย ตลาดบิตคอยน์เหมือนกำลังเล่นชักเย่อกันอยู่เลยครับ คือมีแรงดึงไปสองทางแบบสุดๆ ในการสรุปข้อมูลครั้งนี้ เราจะมาดูกันว่า ระหว่างแรงซื้อกับความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ ฝ่ายไหนกำลังจะได้เปรียบครับ เห็นภาพนี้แล้วก็จะเข้าใจเลยครับว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่คือกลัวกันสุดขีดจริง ๆ แต่พอมาวันนี้ ก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังเรียกว่ากลัวอยู่ดี ตัวเลขที่ 44 เนี่ยมันบอกเราชัดเลยว่า เฮ้ย นักลงทุนยังไม่มั่นใจนะ และไอ้ความไม่แน่ใจนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสมรภูมิที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ตอนนี้ถ้ามองภาพรวมตลาดนะ มันเหมือนกับความสงบนิ่ง ก่อนที่พายุลูกใหญ่จะเข้าเลยครับ คือหลังจากที่ราคาเหวี่ยงไปมาอย่างหนัก ตอนนี้มันเริ่มนิ่งขึ้น ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆว่า เอ๊ะ แล้วมันจะไปทางไหนต่อล่ะเนี่ย การที่ราคาเนี่ยสามารถยืนนิ่ง ๆ ในโซน 93,000 ถึง 94,000 ดอลลาร์ได้ ถือว่าเป็นการสร้างฐานที่แข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะครับ มันเหมือนกับการตั้งหลักนะครับ เตรียมตัวที่จะเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงก็ตาม โอเค งั้นเรามาเริ่มที่ฝั่งแรกกันก่อนเลยดีกว่า มาดูกันครับว่ามีปัจจัยบวกอะไรบ้าง ที่กำลังคอยดันราคาให้มันพุ่งขึ้นไป หมื่นถึง 15,000 ล้านดอลลาร์ โอ้โห ตัวเลขนี้มันมหาศาลมากเลยนะครับ นี่คือมูลค่าการเทขายที่เกือบจะเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ แต่ว่าโชคดีมากครับที่ MSCI เขาตัดสินใจยังไม่ถอดบริษัทที่ถือคริปโตเยอะ ๆ ออกจากดัชนีทำให้ตลาดรอดพ้นจากแรงเทขายระลอกใหญ่นี้ไปได้ เรียกได้ว่าเป็นการปลดชนวนระเบิดเวลาลูกใหญ่ไปเลยครับ แล้วดูนี่สิครับ 471 ล้านดอลลาร์ นี่เป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนมาก ๆ แค่วันแรกของปี 2026 นะครับ มีเงินไหลเข้า Spot ETF ในสหรัฐเยอะขนาดนี้ มันบอกอะไรเรา มันบอกเราว่าพวกนักลงทุนสถาบันกลับเข้ามาซื้อกันอีกครั้งแล้วครับ แล้วไม่ใช่แค่กองทุนนะครับ บริษัทใหญ่อย่างเทเธอร์ก็ยังเดินหน้าเก็บบิตคอยน์อย่างต่อเนื่องเลย ล่าสุดนี่ก็เพิ่งซื้อเพิ่มไปอีก 8,888 BTC เป็นการตอกย้ำเลยว่าผู้เล่นรายใหญ่ ๆ เนี่ยเขายังเชื่อมั่นในอนาคตของบิตคอยน์จริง ๆ ทีนี้ปัจจัยบวกมันไม่ได้มีแค่ในโลกคริปโตอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมาจากภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจด้วย ตอนนี้ทั้งตลาดกำลังจับตาดูเลยว่า ประธานเฟดคนใหม่ของสหรัฐเนี่ยจะเป็นใคร แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสายพิราบที่ชอบใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย ชอบลดดอกเบี้ยแรงๆ โอ้โห อันนี้อาจจะเหมือนการเติมเชื้อเพลิงให้จรวดบิตคอยน์พุ่งทะยานเลยก็ได้นะคะ แต่คำถามก็คือ ด้วยปัจจัยบวกที่ดูดีขนาดนี้เนี่ย การฟื้นตัวครั้งนี้มันจะมั่นคงจริงๆหรอ คำถามนี้สำคัญมากนะครับ เพราะถึงแม้จะมีข่าวดีเยอะแยะเต็มไปหมด แต่มันก็ยังมีอีกด้านหนึ่งของเหรียญที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลย ซึ่งกำลังสร้างแรงกดดันมหาศาลอยู่เบื้องหลังเงียบๆครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูฝั่งตรงข้ามกันบ้าง ว่ามีปัจจัยลบอะไรที่กำลังถ่วงตลาดอยู่ ตอนนี้ในตลาดเนี่ยมีความขัดแย้งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือในขณะที่นักลงทุนระยะยาว หรือพวก holder เนี่ยยังคงเก็บสะสมกันอยู่เรื่อยๆ แต่ฝั่งวาฬหรือก็คือรายใหญ่ กลับเริ่มโอนบิตคอยน์มูลค่ามหาศาล 7,500 ล้านดอลลาร์โอนเข้า Exchange ซึ่งตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยมันมักจะเป็นสัญญาณว่าพวกเขากำลังเตรียมจะเทขายนั่นเองค่ะ ใช่ครับ การเคลื่อนไหวของเงินก้อนใหญ่มูลค่า 7,500 ล้านดอลลาร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะครับ เพราะในอดีต เวลาที่เราเห็นการโอนเหรียญเข้า Exchange ของพวกวาฬแบบนี้ มันมักจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนล่วงหน้าเลยว่า เฮ้ย ระวังนะ อาจจะมีการเทขายครั้งใหญ่ตามมา แล้วนอกจากแรงกดดันจากภายในตลาดแล้วนะครับ ตอนนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงจากข้างนอกเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือสถานการณ์ความไม่แน่นอนในเวเนซุเอลาครับ 600,000 BTC ตัวเลขนี้คือจำนวนบิตคอยน์ที่มีข่าวลือนะครับว่าซ่อนอยู่ในคลังลับของรัฐบาลเวเนซุเอลา ซึ่งตอนนี้ความลับนี้กำลังสั่นคลอนอย่างหนักเลย หลังจากการแทรกแซงทางทหารของสหรัฐ แล้วก็มีการจับกุมผู้นำประเทศเกิดขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคลังบิตคอยน์ที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่จริง แล้วเกิดถูกสหรัฐยึดไปได้ สิ่งที่จะตามมาคืออะไร ก็คือการนำเหรียญจำนวนมหาศาลนี้ออกมาประมูลขาย ซึ่งมันอาจจะถล่มตลาดจนราคานี้ดิ่งลงอย่างรุนแรงในเวลาอันสั้นได้เลยนะครับ น่ากลัวมาก พอเราพิจารณาจากปัจจัยทั้งหมดแล้วเนี่ย จะเห็นได้เลยครับว่า ตลาดตอนนี้กำลังติดอยู่ตรงกลาง ระหว่างการต่อสู้ของสองขั้วอำนาจอย่างแท้จริงเลย ภาพนี้มันสรุปการชักเย่อทั้งหมดให้เราเห็นได้ชัดๆเลยครับ คือฝั่งกระทิงเนี่ย ก็มีทั้งเรื่องที่ MSCI ช่วยเลี่ยงการเทขายไปได้ มีเงินจาก ETF ไหลเข้ามาตลอด แล้วผู้เล่นรายใหญ่ก็ยังสะสมกันอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน ฝั่งหมีก็มีแรงกดดันจากพวกวาฬที่เตรียมจะขาย แล้วก็ยังมีความเสี่ยงใหญ่หลวงจากเรื่องเวเนซุเอลาอีก เป็นการต่อสู้ที่แบบสูสีมากๆ ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ และแนวรบที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ก็คือระดับราคา 90,000 ดอลลาร์ครับ นี่คือเส้นตายเลย เป็นเส้นที่ฝั่งกระทิงต้องป้องกันเอาไว้ให้ได้ การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญที่สุดเลยครับว่า ใครจะคุมเกม และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นหัวใจของสถานการณ์ทั้งหมดในตอนนี้เลย เมื่อ 90,000 ดอลลาร์คือเส้นแบ่งชี้ชะตา ระหว่างแรงซื้อจากสถาบันของฝั่งกระทิง กับแรงกดดันขนาดมหึมาจากฝั่งหมี ใครจะเป็นผู้ชนะในสมรภูมิเดือนมกราคมนี้ ผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งนี้ จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดในระยะต่อไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ